สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับเฮงกันอีกเช่นเคยนะ หลังจากการที่เราห่างหายกันไปนานแล้วเนาะ วันนี้ผมมาขาย ไอ ดี ไอ ดี HON นะ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี แคน MX นะ อวตารห้าร้อยตัว ฮีโร่เจ็ดสิบเจ็ด แต่ว่าเงินเนี่ยมีอยู่ สี่พันหนึ่งร้อย นะ ก็ไปใช้ซื้อฮีโร่ได้เลย แต่ว่าผมเก็บไว้นะ เพราะผมไม่ได้ใช้แล้ว ไม่คิดจะใช้ โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านค้าก่อนเลย
Welcome back, warrior.
อวตารนะ อวตารมีห้าร้อยกว่าตัวเยอะมาก ดูพร้อมๆกันเลย มีสี่สิบเจ็ดหน้านะ เฮ้ย ไม่ใช่ เราต้องดูนี่ก่อน แป๊บนึงนะ เสียงดังมากเลย ไม่ได้ขายนานไง ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใครกดไม่ทันก็ stop เอานะครับ มีไอคอนแรด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบสี่อันเนาะ สีชื่อมีสามสี สีชื่อเรืองแสงก็มีนะฮะ สีชื่อพังก็เป็นสีชื่อที่หายากนะ คือกิจกรรมนี้มันไม่มีละ พังอ่ะ คุณหาแทบตายคุณก็หาไม่ได้ ตอนนี้กิจกรรมไม่มาละ บอกไว้ก่อนเลยนะ แต่สัญลักษณ์ฮะ สิบแปด หน้า หมดแล้วนะ มีไอคอนแรด้วย ทัน ทันมีมาเนี่ย มานี่หนึ่งหน้าเลย ทันมีเยอะ มีทันแรด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้า เอ้ย มีสี่อัน นะ หัวเกียนก็มี แอสเซชัน ก็มีของหายากนะ แรมาก คอเรียครับ คอเรียก็มีของ ฟารี่ ฟารี่คอเรียนะ เป็นพูด อันนี้ก็มี นี่ก็ด้วย <laughs> อันนี้ก็มีฮะ นี่ก็มี นี่ก็มี อันนี้ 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 นะ แล้วหมดเลยที่ผมติ๊กให้ดูนะ ส่วนวาน นี้ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะแล อันนี้ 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 อันนี้ด้วย Announcer เออเยอะมาก บอกเลย ดูเอาเองละกัน นี่ Announcer แรก็มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
Breach and clear.
งอมีเสียงเออร์ซ่าด้วยนะ มีเสียงเออร์ซ่าด้วย ใครที่ชอบเออร์ซ่านี่ มาจัดเลยครับไอดีนี้บอกเลย ไม่ขู่ ไม่ขู่ก็มี นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเสียง เออ อย่างเยอะ เจ็ดดิ นี่ด้วย นินจาก็มี
First blood.
ต่อไป ไปอะไรวะ เอฟเฟกต์วาวเหรอ มีประมาณนี้ นี่ของซีซั่นหก เจ็ด แปด เก้า นะ คลิปก็มีของ Ascension นะ นี่ติดจรวดเป็นไง โคตรเท่อะ สุดแล้ว วงกลมรอบตัวก็มีนะฮะ อัปเกรดก็มี จิปาถะก็ประมาณนี้ มีซุปเปอร์ทันคือ สแมกดาวน์เรื่อยๆเนาะ เรามาดูอวตารกัน โห สี่เจ็ดหน้าอย่างเยอะ ดูไม่ทันก็ stop เอานะครับ ไม่ก็ slow เอา อวตารแลเยอะมากนะ
I know what happens when you die.
อย่างชอบเลยอวตารห้าร้อยอ่ะ เอาดิ
These people were declared dead.
You could take out some truly evil people.
Hello, boys.
This is all so freaking dangerous. None of us will be remembered. What's about to happen will.
แถมเงินอีกสี่พันคิดเอาดิ โคตรเยอะ เอาค้างเฉย อ่ะ บอกแล้วกันไอดีนะ ครับ
See you again soon.
ผมปล่อยขายอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ ใครที่สนใจก็ ทักผมมาในเฟซเลยนะครับ ก็โอนได้ทางธนาคารกับ Wallet นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายมาแล้วผ่านมาแล้วขายมา ห้า ไอ ดี แล้วนะครับ ก็ไม่เกรียนนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ ผมบอกก่อนว่า ติดเบอร์ผมนะ เบอร์ผมนะครับ คือมันยังเปลี่ยนไม่ได้ คือผมก็เพิ่งเปลี่ยนเป็นเบอร์ผมเนี่ย มันก็ต้องรออีกสักพักนึงอะถึงจะเปลี่ยนได้อีกทีหนึ่ง แต่ผมไม่โกงครับ ผมรับประกันเลย ไม่มีละ ไม่มีใครเข้าซ้อนครับ เป็นเบอร์ผม ไอ ดี ผมครับ โอเคนะ ก็ หมดแล้วนะครับ ใครอยากซื้อก็ทักมานะครับ พันเจ็ดร้อย นะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ